สวัสดีครับผมนายเอ็มรอนมะมิงนะครับเป็นครูผู้สอนนะครับสาระกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับโรงเรียนพะโต๊ะวิทยานะครับ ผมเนี่ยได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเข้าสู่การจัดการเรียนการสอนนะครับในหน่วยของเรื่องอัตราส่วนนะครับ ของม.1 ซึ่งผมได้แบ่งนะครับการจัดการเรียนรู้เนี่ยแบ่งเป็น2ชั่วโมงนะครับซึ่งชั่วโมงแรกเนี่ย นักเรียนจะเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเนื้อหา อัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนะครับ และก็ส่วนชั่วโมงที่2นะครับก็คือนักเรียนจะ เรียนในกิจกรรมฐานนะครับก็คืออัตราส่วนพิชิตความพอเพียงนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับพร้อมกับปฏิบัตินะครับส่วนกิจกรรมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงณัฐธิดาขุนเมืองค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชลินรัตน์พุทธรัตน์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกิตติมาพินเอกค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงอนันทิตานาคประเสริฐค่ะ พวกเราตัวแทนฐานการเรียนรู้อัตราส่วนพิชิตความพอเพียงค่ะ
บอสกาแฟค่ะ
หอมจังกาแฟตัวใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของทางร้าน และกาแฟเนี่ยยังเพาะปลูกในท้องถิ่นพะโต๊ะด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณมาก
ค่ะ
อืมใช้ได้เลยนะเนี่ย
แก้มหวัดดี
อ้าวครีมหวัดดีนั่งก่อนสิ เป็นไงมาไงเนี่ย
พอดีวันนี้เราแวะมาทำธุระเลยแวะมาหาแก้มก่อนน่ะ
ดื่มกาแฟไหม
ไม่เราไม่ชอบดื่มกาแฟสดมีเมนูอื่นแนะนำไหม
มีสิเดี๋ยวเราพาไปดู ปอวันนี้มีเมนูแนะนำอะไรบ้างอะ
วันนี้เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ มีคาปูชิโน่ ลาเต้ แล้วก็มอคค่าค่ะ รับเมนูไหนดีคะ
งั้นรับทั้งสามเมนูเลยช่วยทำให้เพื่อนฉันดูหน่อยนะ
ได้ค่ะ นี่คือกาแฟสดที่ผ่านการดริปแล้ว โกโก้ นมสด แล้วก็โฟมนมค่ะ เมนูแรกคือคาปูชิโน่ ใช้กาแฟ1ส่วน นมสด1ส่วน แล้วก็โฟมนม2ส่วนค่ะ
เมนูคาปูชิโน่นะคะ จะเน้นในอัตราส่วนของโฟมนมค่ะ ก็คือ2ส่วน
เมนูที่2คือลาเต้ค่ะ ใช้กาแฟ1ส่วน นมสด2ส่วน แล้วก็โฟมนม1ส่วนค่ะ
เมนูลาเต้นะคะ จะเน้นในอัตราส่วนของนมสดค่ะ ก็คือ2ส่วน
เมนูที่3คือมอคค่าค่ะ กาแฟ1ส่วน นมสด1ส่วน โกโก้1ส่วน แล้วก็โฟมนม1ส่วนค่ะ
ส่วนเมนูมอคค่านะคะ จะใช้ส่วนผสมในอัตราส่วนที่เท่าๆกันค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นคาปูชิโน่นะคะ แก้วนี้จะเป็นลาเต้ค่ะ ส่วนแก้วนี้ มอคค่าค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
รับเมนูไหนเพิ่มอีกเรียกได้เลยนะคะ
โอเค เราว่าแก้วนี้น่าจะเหมาะกับครีมนะ เพราะว่าเป็นลาเต้และลาเต้เนี่ยก็มีอัตราส่วนของนมเยอะที่สุด ลองดูสิ เป็นไงบ้างชอบเมนูไหนที่สุด
เราชอบลาเต้แล้วว่าลาเต้เหมาะกับคนที่ไม่ชอบกินกาแฟสดอย่างเราอ่ะ
อืม
ฮัลโหล โอเคเดี๋ยวฉันออกไป แก้มวันนี้เราขอตัวก่อนนะพอดีเรามีธุระไปทำต่อ
โอเคไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ
โอเคจ้ะบ๊ายบาย แรงบันดาลใจฐานการเรียนรู้อัตราส่วนพิชิตความพอเพียงกาแฟดริปเป็นกาแฟที่มีความนิยมเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคเนื่องด้วยมีรสชาติค่อนข้างขมซึ่งถ้าใช้นมเป็นส่วนผสมจะช่วยเจือจางรสขมของกาแฟดริปได้ โดยอัตราส่วนระหว่างนมและกาแฟที่แตกต่างกันจะเกิดเมนูของกาแฟที่แตกต่างกันด้วยเช่นลาเต้ มอคค่า คาปูชิโน่ เป็นต้นจึงเป็นแรงบันดาลใจในการประยุกต์ใช้อัตราส่วนเข้ากับผลิตภัณฑ์ที่มีในชุมชนจึงเกิดเป็นฐานการเรียนรู้อัตราส่วนพิชิตความพอเพียงขึ้นมา
เงื่อนไขฐานการเรียนรู้อัตราส่วนพิชิตความพอเพียงมี2เงื่อนไข 1. เงื่อนไขความรู้ มีความรู้อัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวน และรู้วิธีการใช้อัตราส่วนส่วนผสมของกาแฟแต่ละเมนู 2. เงื่อนไขคุณธรรม มีวินัย ความรับผิดชอบ และความสามัคคี
ประกอบไปด้วย3ห่วงดังนี้ พอประมาณ คือการรู้จักการใช้อัตราส่วนส่วนผสมของกาแฟแต่ละเมนูได้อย่างเหมาะสม มีเหตุผล คือสามารถใช้ความรู้เรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนมาใช้ในการผสมส่วนผสมของเมนูกาแฟ และนำความรู้ที่ได้เรียนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คือมีทักษะในการคิด การแก้ปัญหา และการตัดสินใจ
และ 4 มิติดังนี้ 1. มิติวัตถุ เศรษฐกิจ ได้องค์ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้อัตราส่วน ส่วนผสมของกาแฟแต่ละเมนู 2. มิติสังคม มีทักษะกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม ยอมรับความเห็นและเคารพการตัดสินใจของผู้อื่น 3. มิติสิ่งแวดล้อม เลือกใช้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวให้เหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุด 4. มิติวัฒนธรรม สืบสานวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรม
ฐานการเรียนรู้อัตราส่วนพิชิตความพอเพียง ขอขอบพระคุณค่ะ